เราจะมาเริ่มต้นกันที่เรื่องของการสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ภาคใต้ของรัฐบาลกันก่อนเลยนะคะ โดยเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2568 ค่ะ ที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ นายจิรายุห่วงทรัพย์ค่ะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ พันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์ค่ะ เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสอบตนะคะ ได้นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ค่ะ เข้าพบกับนายภูมิธรรมเวชยชัยค่ะ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีค่ะ เพื่อที่จะมีการประชาสัมพันธ์การจัดแสดงสินค้านะคะ Taste of Southern ค่ะ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์พื้นถิ่นจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ซึ่งก็จะสะท้อนความหลากหลายทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาในพื้นที่ พร้อมนำเสนอแนวทางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ค่ะ เพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืนนะคะ โดยมีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ และนายเดชอิศขาวทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยร่วมด้วยนะคะ โดยในโอกาสนี้ค่ะ นายภูมิธรรมก็ได้มีการรับฟังนะคะ ภาพรวมเกี่ยวกับการจัดแสดงนิทรรศการ Taste of Southern นะคะ ซึ่งก็จัดขึ้นโดยสอบต.เพื่อที่จะมีการผลักดันผลิตภัณฑ์จากจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ เข้าสู่ตลาดระดับประเทศและระดับสากลนะคะสำหรับสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่นำมาจัดแสดงในครั้งนี้เนี่ยทางสอบต.ก็ได้มีการจัดสรรนะคะสินค้าพื้นถิ่นในพื้นที่จชต.ที่มีความโดดเด่นค่ะมากกว่า 30 ผลิตภัณฑ์ด้วยกันประกอบด้วยอาหารและเครื่องดื่มนะคะแล้วก็มีเครื่องแต่งกายนะคะแล้วก็สิ่งทอและหัตถกรรมนะคะเครื่องประดับเครื่องสำอางนะคะมีผลิตภัณฑ์ของใช้และสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะรวมไปถึงผลิตภัณฑ์จากศูนย์ศิลปาชีพค่ะอาทิผ้าบาติกก็ดีนะคะผ้าปาลางิงนะคะแล้วก็มีผ้าปาเต๊ะมีกระเป๋าย่านลิเผาแล้วก็กระจูดด้วยรวมไปถึงรองเท้าสุขภาพที่มีการแปรรูปจากยางพาราค่ะมีกรงนกนะคะมีว่าวเวอร์ฮามัสค่ะโดยผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มที่นำเสนอเนี่ยก็มาในลักษณะของกระเช้าค่ะโดยภายหลังการรับฟังรายงานค่ะนายภูมิธรรมก็ได้มีการเยี่ยมชมนิทรรศการนะคะพร้อมมีการสนทนานะคะให้กำลังใจผู้แทนกลุ่มผลิตภัณฑ์จากชายแดนใต้ค่ะรวมถึงมีการกล่าวชื่นชมความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ของประชาชนในพื้นที่ค่ะพร้อมทั้งมีการเน้นย้ำนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยมุ่งส่งเสริมการสร้างมูลค่าเพิ่มนะผ่านทางซอฟต์พาวเวอร์ค่ะที่จะสะท้อนอัตลักษณ์ของไทยค่ะโดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนใต้ที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะคะแล้วก็ศักยภาพในการพัฒนาเศรษฐกิจรากฐานอย่างเข้มแข็งอีกด้วยค่ะ